สิบ เคล็ดลับการเริ่มต้นเป็นพิธีกรสำหรับพิธีกรมือใหม่กันนะคะ ใครอยากจะเป็นพิธีกรที่เก่งที่ปังไปด้วยกันดูคลิปนี้เลยค่ะทุกคน ข้อแรกค่ะ หยุดพูดกับตัวเองว่าฉันเป็นคนพูดไม่เก่ง พูดไม่รู้เรื่องอันนี้นี่คือสำคัญมากๆคำพูดที่เราพูดกับตัวเองค่ะ มีผลมากๆ เปลี่ยนตรงกันข้ามเลยค่ะ ให้พูดกับตัวเองว่าฉันจะเป็นพิธีกรที่เก่งขึ้นในทุกๆวัน ฉันจะเป็นคนที่สื่อสารเก่งพูดเก่งขึ้นในทุกๆวัน ให้พูดอะไรที่เป็นคำพูดในเชิงบวกกับตัวเองนะคะ ข้อที่สองค่ะ เลิกคิดนะคะว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง อันนี้สำคัญมาก เวลาเราเป็นพิธีกรเนี่ยมันจะมีกำแพงที่ถ้าฉันออกไปอยู่กลางสปอตไลท์แล้วคนอื่นจะคิดกับเรายังไงนะ ให้มันไปเป็นเรื่องของเขาค่ะ ถ้ามันไม่ได้ช่วยทำให้เราเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นรวยขึ้น ปล่อยเขาไปค่ะ ให้มันไปเป็นเรื่องของเขาโฟกัสที่การทำงานกับตัวเอง อันนี้สำคัญที่สุด ข้อสามค่ะ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อันนี้นี่ก็สำคัญมากๆ เวลาที่เรากำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เรามักจะไปเปรียบเทียบกับมืออาชีพที่เขาทำมานานแล้วค่ะ ฉะนั้นหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้โอกาสตัวเองเรียนรู้ผิดพลาดแล้วเติบโตหน่อยค่ะข้อที่สี่ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ว่าอยากจะเป็นพิธีกรไปเพื่ออะไร เพื่อเป็นพิธีกรในองค์กร เพื่อเป็นพิธีกรอาชีพ เพื่อหาเลี้ยงอาชีพตัวเอง เพื่อพัฒนาตัวเองให้เติบโตในสายงานอาชีพนั้นๆ อะไรก็แล้วแต่ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แล้ว list ถึงเล็กๆที่เราจะทำเพื่อให้เราไปสู่เป้าหมายนั้นข้อห้านะคะ ศึกษาเยอะๆ หาข้อมูลหาตัวอย่างดูเยอะๆ มันจะทำให้เรามีคลังข้อมูลแล้วก็มั่นใจเยอะขึ้นในเวลาที่เราจะต้องไปพูดค่ะ ต่อมาข้อหกนะคะ หลังจากที่เราศึกษาหาข้อมูลเยอะแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดข้อนี้เลยคือขีดเส้นใต้คือลงมือทำซ้ำๆย้ำๆแก้ไขทำซ้ำๆย้ำๆแบบนั้นแหละค่ะ ถูกต้องแล้วอัดคลิปตัวเองลงมือถือก็ได้ค่ะ ลองมานั่งรีเช็คดูว่าเรามีอะไรจะต้องแก้ไขไหม ลองฝึกดูในมือถือเนี่ยแหละค่ะ คือการฝึกฝนที่ดีที่สุดเลยค่ะและข้อที่เจ็ดนะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากทำเป็นพิธีกรอาชีพนะคะ สิ่งจำเป็นมากๆที่ต้องมีเลยคือ รูปโปรไฟล์ รูป comp card ประวัติส่วนตัว ประวัติการทำงาน อันนี้เนี่ยเราจะต้องมีการส่งให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นถ่ายรูปโปรไฟล์ไว้ ไม่เอารูปเซลฟี่นะคะ ทุกคนไม่เอาค่ะ ห้ามเลยเด็ดขาด ข้อที่แปดค่ะ คือการอัดคลิปส่งให้ลูกค้าค่ะ อันนี้เนี่ยสำคัญเหมือนกันถ้าเราอยากจะส่งโปรไฟล์ จะต้องมีคลิปแนะนำตัว แล้วก็คลิปตัวอย่างการทำงานค่ะ นี่สำคัญมาก สองคลิปหลักๆ แนะนำตัวกับคลิปตัวอย่างการทำงานค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ พาตัวเองไปสิงอยู่ในกลุ่มพิธีกรหางานพิธีกรเพื่อส่ง cast เยอะๆค่ะ เราอาจจะมีโอกาสได้รับงานจริงๆขึ้นมาก็ได้ หรือถ้าใครเนี่ยได้รับมอบหมายจากองค์กรให้ทำงานฟรี ได้รับมอบหมายจากทางมหาวิทยาลัยให้ทำงานฟรีเนี่ยทำไปก่อนค่ะทุกคนเก็บโปรไฟล์หนึ่ง สองเลยคือเป็นพื้นที่ให้เราได้ฝึกในเวทีจริง อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆในการเติบโตสู่